มาดูตัวอย่างข้อที่5หนูข้อนี้ให้เซต A มานะสมาชิกมีกี่ตัวเนี่ยลองนับดิ1 2 3 4 5 นะเซต
สอง สี่ ห้าห้าตัว
A มีสมาชิก5ตัวถูกปะแล้วก็บอกมาว่า PA เนี่ยเป็น power set set A ถามว่า PA ลบ A มีสมาชิกกี่ตัว PA ลบ A หมายความว่าอยู่ใน power set set A แต่ไม่อยู่ใน A ถูกไหมเนาะ
ถูกครับ
เพราะว่า power set ก็คือ set นะ power set ก็คือ set
เซตของสับเซต
power set ของ set A ตัวนี้คือ set A อยู่ใน power set ของ set A ไม่อยู่ใน A คือตรงนี้ ถูกปะ
ถูก
ถูก ดังนั้นเนี่ย A มันก็คือ A ลบ B ใช่ไหมผลต่าง
ครับ
A ลบ B นะผลต่างมันก็คือ A ลบ B ดังนั้นถ้าหนูจะหาสมาชิกของหน้าลบหลัง จะหาจำนวนสมาชิกของหน้าเซตหน้าลบเซตหลังหนูจะหายังไง ก็ไปหาจำนวนสมาชิกของเซตตัวหน้า ถูกไหม
ครับ
แล้วก็ลบออกด้วยสมาชิกตรงกลาง ตรงกลางคือตรงนี้
ครับกัน
คือพูดง่ายๆคือถ้าเราจะหา n หน้าลบหลังเราก็ไปหาหมดเลยคือตัวหน้า
ครับ
แล้วก็ลบด้วยตรงกลาง ตรงกลางก็คืออะไรเนาะ intersect กันใช่ไหม
ครับ
ตรงกลางก็คือที่มันซ้ำกันแบบนี้ถูกปะ
ครับ
ดังนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเธอจะหา n p A ลบ A เธอก็ต้องทำไงเนาะ เธอก็ต้องไปหา NPA แล้วเธอก็ต้องลบด้วย NPA ที่มันซ้ำกับ A ก็คือ intersect กับ A ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเลียนแบบตามสูตรข้างบนเลยใช่ไหมเนาะ
ครับ
โอเคไหมอ่ะนี่ครูทำให้ดูนะแบบนี้อ่ะ n หน้าลบหลังเท่ากับ n หน้าลบด้วย n หน้า intersect กับ n หลังโอเคนะเนี่ยเราก็จะได้ NPA ลบ A ตรงนี้ออกมาแบบนี้อ่ะคราวนี้เรามาดูในโจทย์เรา เมื่อกี้เธอบอกกูว่าเซต A มีสมาชิกกี่ตัวนะ
อืม
1 2 3 4เธอนับได้5ตัวใช่ไหมเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ปะ
ครับ
นั่นแสดงว่าถ้าเราไปแทนในสูตร NPA สูตรก็คือ2ยกกำลัง NA ใช่ไหมก็กลายเป็น2ยกกำลัง5ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่เสร็จแล้วอ่ะคำถามถามว่าเอ้ยแล้ว
ใช่
PA sec A จะหายังไง
ใช่อืม
PA ที่มันซ้ำกับ A จะหายังไงหายังไง ยังไง หายังไงคำตอบก็คือดูเอา ใช้หลักการดูเอา ดูเอายังไง กูถามเธอหน่อย เซตว่างเป็นสับเซตของทุกๆเซตใช่ไหม
ครับ
ใช่ปะ ดังนั้นเนี่ยเซตว่าง ต้องเป็นสมาชิกของ power set ของเซต A เสมอใช่ไม่ใช่
ใช่
ถ้าจำไม่ได้ครูเคยบอกเธอว่าเติมขาเติม p ใช่ไหม
ใช่ครับ
เติมปีกเติม p เติมขาเติม p นั่นหมายความว่า ถ้าใน A มีเซตว่างมันต้องเป็นสมาชิกใน PA ด้วยเสมอ เธอตั้งสตินะตัวนี้ intersect ใช่ไหม intersect คือส่วนที่ทำไม ส่วนที่ซ้ำ ถูกปะ intersect คือส่วนที่ซ้ำ intersect ต้องได้ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็กดังนั้นถ้าเธอไม่โง่ หรือเธอฉลาด เธอก็จะดูใน PA หรือดูใน A อันไหนง่ายกว่ากัน
P A
ดูใน A ดิ
A
ถ้า PA เธอต้องไปนั่งเนี่ยเอาสมาชิกใน A ไปเขียน subset แล้วใส่ปีกกากลายเป็น power set เธอต้องได้ทั้งหมด2ยกกำลัง5คือ32 subset ใช่ไหมตายไหมเขียน32ตัวกับอีกอันนึงเราดูตัวซ้ำดูแค่กี่ตัว5ตัวนี้ อันไหนง่ายกว่ากันดู5ตัวยังไงก็ง่ายกว่า จริงไหมทีนี้เทคนิคเวลาดูอย่างนี้เนาะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีเซตว่างเรารู้ว่าเซตว่างเป็นสับเซตของทุกๆเซต มันต้องเป็นสมาชิกใน PA เสมอ ดังนั้นใน A มีเซตว่างไหมมี ใช่ปะตัวนี้ซ้ำแน่นอน ตัวนี้ซ้ำแน่นอน อ่ะคราวนี้ตั้งสติต่อ เราจะดูสมาชิกใน PA ที่มันซ้ำใน A ใช่ไหม ถูกปะ
ครับ
PA คืออะไรตั้งสติ PA คือ power set
เพาเวอร์เซต
power set ก่อนจะหา power set หาอะไรก่อน subset
สับเซต
subset หายังไง เลือกสมาชิกมาใส่ปีกกา
เลือก
เลือกสมาชิกมาใส่ปีกกา เลือกสมาชิกมาใส่ปีกกานั่นหมายความว่า ถ้าใน A ตัวไหนมีปีกกา ให้ดูตัวนั้นก่อน
ครับ
อ่ะ ดูนะ ไอ้นี่มีปีกกาไหม
มี
มีปีกกานะแสดงว่าถ้าเดิมทีมันคือ0เราเอามาเติมปีกมันต้องอยู่ใน PA ใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นตรงนี้0เติมปีกอยู่ใน PA แน่นอน
ครับ
เพราะอะไรเพราะเอาจากตัวที่ไม่มีปีกใน A มาเติมปีกกากลายเป็นสับเซตของเซต A แล้วเติมปีกกากลายเป็นสมาชิก power set
ครับ
ถูกปะดังนั้นเด็กฉลาดดูแค่ตัวที่มีปีกเท่านั้นอ่ะคราวนี้ดูตัวนี้0กับ1ใช่ไหมตัวนี้
ใช่
ใช่เพราะอะไร
ศูนย์
เธอเอาตรงนี้มาใส่ปีกกากลายเป็นสับเซตเมื่อกลายเป็นสับเซตตัวนี้จะกลายเป็นสมาชิกของ power set
โอ้
คิดหลายตลบเลยนะ ดังนั้นตอนนี้เท่ากับว่าในเซต A สมาชิก5ตัวเนี่ย มันต้องมีที่อยู่ใน power set set A 3ตัวใช่ไหมคือเซตว่างเซต0แล้วก็เซต0 1ถูกไหมเนาะนั้นตรงนี้เธอก็ลบออกไงที่ซ้ำกันเนี่ยก็เลยมีแค่3ตัว ตัวนี้คิดเลขมา2ยกกำลัง5ได้เท่าไหร่32 32ลบออก3ได้เท่าไหร่29ข้อนี้จึงตอบ29โอเคไหม ไม่ง่ายนะบอกเลยไม่ง่ายต้องวิเคราะห์เยอะใช่ไหมเนาะต้องวิเคราะห์การวิเคราะห์คืออะไร1 n หน้าลบหลังเท่ากับ n หน้าลบด้วย n หน้าเซกหลัง ถูกปะ2พอเปลี่ยนตัวนี้ปั๊บ PA sec A อย่าไปหา power set set A ตรงๆเธอตาย ให้ไปดูในไหนเลยดูใน A เจอเซตว่างอยู่ใน PA เสมอ และที่เหลือให้ดูตัวที่มีปีกกาใช่ไหมตัวที่ปีกกาตัวที่มีปีกกามันต้องเลือกจากในตัวที่ไม่มีปีกใน A เอามาใส่ปีก ดังนั้นเวลาดูให้ดูในตัวที่มีปีกแล้วดูไอ้ปีกตัวเนี้ยต้องมาจากที่ไม่มีปีกเอามาเติมปีกเลือกตัวนี้มาใส่ปีกถูกป่ะอันนี้มันเลือกกี่ตัวตัวเดียวคือ0อันนี้0กับ1มันเลือกกี่ตัว2ตัว เข้าใจป่ะตามหลักการการหาอะไรสับเซต เรียนมาแล้วเนาะ อ่ะข้อนี้ถือว่าง่ายสำหรับครูอ่ะต่อไปดูข้อนี้ ข้อนี้เพิ่มเลเวลเข้าไปอีกนิดนึงคือ มีตัวนี้แล้วก็เอาไป union กับตัวนี้ด้วย ทีนี้ถามนิดนึงนะ สมมติว่าเธอมีเซตอยู่2เซตอ่ะตัวนี้ A ตัวนี้ B A ลบ B อยู่ตรงไหน
A ลบ B
B ลบ A อยู่ตรงไหน
B ลบ A
อยู่ใน B ไม่อยู่ใน A ถูกไหม แสดงว่า A ลบ B กับ B ลบ A เนี่ย มันมีอะไรซ้ำกันไหม A ลบ B คือสีแดง
ไม่มี
B ลบ A คือสีน้ำเงิน ถูกไหม ไม่มีอะไรซ้ำกันเลยดังนั้นกูถามว่า P ลบ A กับ A ลบ P A อ่ะ PA ลบ A กับ A ลบ PA ซ้ำกันไหม ก็ต้องไม่ซ้ำ ดังนั้นถ้าเอามายูเนียนกันก็ จับมารวมกันได้เลยใช่ไหมเพราะมันอยู่คนละด้านกันใช่ไหมถูกป่ะไม่มีอะไรซ้ำกันแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยมา เราเริ่มเลยนะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรก่อนเนาะ หา PA ลบ A กันก่อน อันนี้เขาถามว่ามันมีสมาชิกกี่ตัวใช่ไหมเนาะมันมีสมาชิกกี่ตัวดังนั้นเนี่ยสมาชิกของ PA ลบ A กี่ตัวหามา สมาชิกของ A ลบ PA กี่ตัวหามา แล้วก็เอามาทำไมเนาะ union union ก็คือจับมาทำไมเลย รวมก็คือเอามาบวกกันเลยใช่ไหมเราก็จะได้คำตอบ โอเคปะทีนี้อาจจะดูนะ n หน้าลบหลังเมื่อกี้จากข้อที่แล้วกูให้เธอไปละ n หน้าลบหลังจะเท่ากับ n ตัวหน้าลบด้วยอะไรนะ n ตัวหน้า intersect กับตัวหลังใช่ไหมเนาะ เห็นไหมอันนี้ก็เช่นเดียวกัน n หน้าลบหลังก็เท่ากับ n ของเซตตัวหน้า ลบด้วย n ของเซตตัวหน้า intersect กับเซตตัวหลังไอ้ตรงนี้ต้องเขียนเป็น A sec กับอะไร PA โอเคปะเนี่ยไปหาตัวนี้มาได้เท่าไหร่หาตัวนี้มาได้เท่าไหร่เสร็จแล้วเนี่ย union ก็คือจับมาบวกกันเลย นะจับมาบวกกันเลย นะตอนนี้วิเคราะห์นะ ช่วยหน่อยเซต A ของเรามีสมาชิกกี่ตัว
เซตเอ
นับที่หนู1 2 3 4 5 6อ่ะเขียนไว้6ใช่ไหมต่อไป NA NPA sec A กับ NA sec PA เท่ากันไหม
N A C A
เนี่ยตรงนี้กับตรงนี้มันเท่ากันไหม เท่ากันเพราะอะไร
เหมือนกัน
intersect สลับที่ได้
ใช่
เปลี่ยนกลุ่มได้ใช่ไหมเนาะเหมือน union ใช่ไหมสลับที่ได้เปลี่ยนกลุ่มได้ใช่ไหมงั้นตรงนี้เท่ากันไหมต้องเท่า ต้องเท่าต้องเท่าแล้วหายังไงตรงนี้ดูเอา
อืม
ใช่ปะครูสอนไปแล้วไอ้ตรงนี้ต้องใช้หลักการคือดูเอา ทีนี้จะดูจากตัวไหนระหว่าง PA กับ A
เอ
ถ้าหนูไม่โง่หนูต้องดูที่ A
ครับ
เพราะ A มันเล็กกว่าถ้าเธอไปหา PA เธอได้2ยกกำลัง6เท่าไหร่หนู2กำลัง6 64เขียนก็ไม่ครบแล้ว
64
อำลาโลกใบนี้ไปแล้วใช่ไหมเนาะเขียนไม่ครบแน่นอนใช่ไหม แต่ถ้าดู ถ้าดูเธอต้องดูแบบมีเทคนิคนะมาเริ่มเลย ตัวไหนอยู่แน่นอนเหรอ เซตว่างเพราะเซตว่างเป็นสับเซตทุกเซต ดังนั้นเติมขาเติม P เซตว่างเป็นสมาชิกใน PA เสมอ มีเซตว่าง1ตัวแล้วนะ ตัวนี้มีไหมเหรอ มีครูบอกเลยมีเพราะอะไรก็เอาเซตว่างมาเติมปีกกลายเป็นตัวนี้ครูให้เธอดูตัวที่มีปีกใช่ไหม
ครับ
เอาเซตว่างมาเติมปีกกลายเป็นตัวนี้นะครูวงไว้นะสีเหลืองๆนี่นะ
ครับ
ก้อนเหลืองๆ ตัวนี้ศูนย์โดนไหมไม่โดนเพราะยังไม่มีปีกมันไม่อยู่ใน PA ใช่ไหม ตัวนี้มีปีกไหมมีแล้วตัวนี้โดนปะโดนเพราะอะไร ก็นี่ไงเอาศูนย์มาเติมปีกกลายเป็นสับเซตใช่ไหม
ครับ
ต่อไปหนึ่งมีไหม ไม่มีเพราะในนี้ไม่มีหนึ่งเปล่าๆอันนี้ก็ต้องไม่ได้ละเพราะว่าไม่มีหนึ่งใช่ไหม
ครับ ครับ
ถูกไหมเนาะนั้นตัวนี้ก็แสดงว่าตัวนี้ได้ทั้งหมด3ถูกปะ เอาไปแทนที่ NPA 2ยกกำลังอะไรเนี่ยตรงเนี้ย2ยกกำลัง NA 2กำลัง6ลบ3ตัวนี้ก็เท่าไหร่เนาะ NA เท่าไหร่6ลบอะไร NA sec PA คือ3นั้นตัวนี้เท่าไหร่64ลบ3 61บวกอีกตัวนี้อีก3ใช่ปะเนี่ยตัวนี้เอามายูเนียน61บวก3ตอบเท่าไหร่เนาะ64จบเลย โอเคไหม
64ครับ
อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ดีมากน่าเอาไปออกเป็นข้อสอบอย่างยิ่ง